สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน Good morning นะคะ วันนี้ก็ เป็นวันหยุดของแก้วนะคะ แก้วก็ทำงาน 6 วันเนอะแล้วก็หยุดวันหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลย คิดว่าอยากจะมาทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็คือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนั่งนึกว่า เฮ้ยวันนี้เราต้องมีอะไรทำบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยนั่งเขียนนี่ เขียนใส่กระดาษมานะคะ ว่าแบบ จะทำอะไรบ้างในวันนี้นะคะวันนี้ตอนเช้านะคะ ที่ทุกคนเห็นก็คือซักผ้าปูที่นอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอตากเนาะระหว่างเรารอเดี๋ยวเราจะ ไป ย้ายกระถางต้นไม้กันนะคะ ลิสต์ของเราในวันนี้ก็ ไม่ได้แบบเยอะแยะมากมาย แต่ว่า ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับต้นไม้ของแก้วนะคะ เพราะว่า น้องเขาใหญ่ขึ้น แก้วก็ต้อง ย้ายกระถางย้ายที่อยู่ให้เขานะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบ ไปซื้ออุปกรณ์บ้างนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นวันนี้ทั้งวันเลยนะ แก้วก็เลยคิดว่า แก้วจะมา ทำ vlog นะคะ 1 วันของแก้วนะคะ เดี๋ยวเราไป หาต้นไม้ของเรากันเลย เพราะว่าแก้วอะได้ยกน้องๆที่จะเตรียมปลูกอะเตรียมย้ายกระถางอะยกมาไว้ในร่มตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว เดี๋ยวเราไปหาน้องๆกัน นี่ทุกคนอันนี้คือต้นไม้ที่เราจะย้ายกระถางกันนะ ดูน้องสิ น้องล้นมากอะ นี่ อันนี้คือกระถาง2 นิ้วนะ แต่คือน้องล้นกระถางออกมาแล้วค่ะ พี่แก้วก็จะย้ายนะคะ พร้อมกับนี่ เจ้าแก๊งนี้ก็เดี๋ยวจะเพาะ ใส่กระถางใหม่นะคะ กับเด็กๆ อันนี้เตรียมดินมาแล้ว เดี๋ยวเราจะผสมดินนะคะเพอร์ไลท์เบอร์มีคนไลเห็นภูเขาไฟนะ ผสมในนี้ เดี๋ยวเราจะเอาก้อนใหญ่ๆ แบบนี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่า แคคตัสชอบดินร่วนๆนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเด็กๆที่เราย้ายกระถางกันเนาะ แล้วก็นี่ อ้วนๆนะคะขนนก เดี๋ยวแก้วจะต้องออกไปซื้อ ถาดแบบนี้มาอีกนะ เพราะว่าไม่พอนั่นเอง นี่เราจะให้ดูว่า มันใหญ่มาก <laughs> มันจะเต็มกำแพงข้างห้องแก้วแล้วตรงนี้ เราใช้เวลาอยู่ตรงนี้ไปประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ 11โมงแล้ว จริงๆแล้วแก้วก็เข้าโรงเรือนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามันร้อนมาก กล้องมันจะน็อกเอานะคะ แก้วก็เลย สคริปต์มาเลยเนาะ แล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์มาเพาะ เมล็ดนะคะ เพราะว่าเนี่ย อันนี้คือที่แก้วเพาะเมล็ดไว้นะ แต่ว่ามัน ไม่พอ ต้องไปซื้อมาเพาะอีกนะคะ เป็นถาดสี่เหลี่ยมๆนี้นะ พอเราเพาะแบบเปิดอะเราใส่น้ำ เราใส่น้ำเข้าไปนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้า จะออกไปแล้วเดี๋ยวแก้วถ่ายให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ นี่ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ไปกันเถอะ เดี๋ยวเราจะไป ซื้อถาดปลูกต้นไม้กันนะคะ แล้วก็จะไปกับแม่เราด้วย นี่ แต่ว่าวันนี้เราจะเป็นคนขับเองนะคะ 5 ปีที่ผ่านมาที่แม่มีรถ แม่ก็จะเป็น driver แต่วันนี้เราจะเป็นคนขับแทน ตั้งแต่เราขับเป็น แม่ก็ไม่อยากขับรถอีกเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยละกัน อาจจะถ่ายมาได้ไม่เยอะนะ เพราะว่ามันเป็นห้างแบบคนเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะไปซื้อถาดปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็ซื้อถาดหลุม แล้วก็ซื้อสายชาร์จแบตด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปโรบินสันด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศ ถ้ามีโอกาสจะถ่ายมานะคะ นี่เป็นร้านแคคตัสที่เรามาบ่อยที่สุด เพราะว่าใกล้ที่สุดนะคะ นี่มาหาป้า มาจนป้าจำได้แล้วเนี่ย วันนี้เราจะมาซื้อถาดหลุมกัน นี่ดูเด็กๆ น่ารักไหม อันนี้ต้นอะไรเนี่ย เนี่ย3นิ้ว 30 บาท อันละ30 บาท นี่ทุกคนเรามาแบบร้อนๆ เราอยากได้ต้นไม้ต้นนี้ เราไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรเนี่ย ต้นเนี่ย ที่เราบอกตอนแรกอะ ป้านี้ต้นอะไรอะ
ใส่ช้อนทอง
ฮะ
ใส่ช้อนเงินช้อนทอง ใส่ต้นไทรช้อนเงินช้อนทองก็นะที่ ต้น
ไซช้อนเงินช้อนทอง ต้นไหนนะ
นั่นนะต้น
ใหญ่ๆนู่นอะ
ต้นใช่ต้นที่เป็นตรงๆนั่นน่ะเป็นแท่งไม้นั่นแหละ
อ๋อ อันนี้มันต้องปลูกกลางแดดปกติเหรอป้า
อยู่แสงแบบนี้ได้
ได้
แดดก็ได้แต่มันเล็กๆกันนะถ้าใหญ่ๆก็ออกแดดได้
อ๋อ อันนี้น่ารักมาก อันนี้ต้นเท่าไหร่อ่ะป้า
25จ้า
25 บาท อุ้ยนี่ไง นิ้วทอง อันเนี้ยตอนแรกอ่ะบ้านเราอ่ะใหญ่มากใหญ่แบบกระถางแบบ6 นิ้วได้มั้งแต่ว่าน้องเน่าน้องตายเว้ย คิด Data เนี่ยแมมคิดเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาไปสักต้นหนึ่งดีกว่า เขาเลือกกันยังไงก็ไม่รู้นะ ปกติเวลาแก้วเลือกก็ ชอบอันไหนก็เอาอันนั้น อันนี้เป็นไง อันนี้เขาเลือกกันยังไงวะ <laughs> เลี้ยงแต่ไม่รู้หรอกรู้แค่ว่า เลี้ยงให้ต้นมันอ้วนอย่างเดียว นี่อันนี้กำลังออกปะเนี่ยกำลังแตกใหม่เลยนะ แต่ชอบอันนี้ว่าขดดีอะ ขดเยอะดี เอาไปสักหนึ่งต้นเอาไปแทนต้นเก่า เพราะว่าต้นเก่าแบบว่าน้องเน่าไปแล้ว นี่ โฟกัสปะ เอาต้นนี้นะครับ เสียทรัพย์สินแม่เลือกมาต้นหนึ่งที่หนูอยากได้อะ
อะไรอะ
เนี่ยไอ้อันเนี้ยเออหนูชอบมากเลยใบมันเงาดีอะ หนูเอาไปไว้ข้างข้างห้อง เอาอีกต้น นี่เราได้น้องนี่อีกต้นหนึ่งอันนี้อะไรนะไซ ช้อนเงินช้อนทองนี่ เอากลับไปบ้าน
แต่แม่ชอบไอ้เนี่ย
ภูด่างเหรอ
ด่างทองอ่ะที่ว่า
อ๋อ <laughs> นึกว่าชอบภูด่าง สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ของเรา อันนี้เราถึงบ้านแล้วนะทุกคนก็แกจะมาแกะ ต้นไม้ของเราแล้วเดี๋ยวจะเอาไปวาง ใน อนุบาล เพาะพันธุ์ของเรานะคะ นี่ ไซ อะไรช้อนเงินช้อนทองนะ จำชื่อไม่ค่อยจะได้แล้วก็อันนี้นะคะ แมมคริส นี่ ซื้อมาชดเชย ต้นที่ตายไปนะโอ้ต้นนั้นอะกำลังแบบ6นิ้วใหญ่มากอะ6นิ้วหรือ4นิ้ว แบบใหญ่มากอะจริงๆแล้วคือ น้องแบบน้องเน่าฝนตกเยอะ แล้วแก้วก็แบบไม่มีเวลาไปดูแลเขาอะไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้เข้าไปจับเขาว่าแบบ เขาไหวไหมเขา โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลย จากเรา <laughs> ไปแล้ว นี่เดี๋ยวเราไป พาเขาไปไว้ในโรงเรือนกัน นี่ดูจิ สองต้นน่ารักน่ารัก อู้ อันนี้เอาไว้ตรงนี้ ให้อยู่ตรงนี้ ภารกิจสุดท้ายของเราวันนี้ก็คือเพาะเมล็ดนั่นเองค่ะ อันนี้แก้วสั่งมาจากในเฟซนะ เป็น เมล็ด แคคตัสนะคะ เป็นรวมทุกสายพันธุ์เลยนะ ของเขาจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแอสโตไฟตัมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพาะเมล็ดเจ้าพวกนี้กัน เพราะว่าซื้อมานานแล้ว ยังไม่ได้เพาะสักที กลัวน้องแบบจะไม่โตแล้วอะนี่แก้วจะบอกให้ฟังว่า เวลาแก้วจะเพาะเมล็ดแก้วจะใช้อะไร <laughs> แก้วใช้ฝาน้ำค่ะทุกคน มันเป็นฝา น้ำอะ ฝาแบบ ฝาน้ำปั่น ฝาน้ำชาที่เรากินกันอะ แล้วแก้วก็เก็บมาจากที่ทำงาน แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย แก้วไม่เสียดายไง แก้วรู้สึกว่ามัน พังก็พังอะนึกออกไหม เพราะว่ามันเหมือนเราเอามารีไซเคิลแล้วอะ ก็ งกนั่นแหละค่ะ ง่ายๆ <laughs> ก็คือเราจะเอาดินใส่ในนี้นะคะ แล้วเราก็ จะเอาน้ำเนี่ยใส่ในอันนี้ อันนี้ที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้นั่นแหละ แล้วเราก็เอาเมล็ดโรยในถ้วยนี้แล้วเราก็แช่น้ำ แล้วก็แช่น้ำไว้นะ ก็จะเป็นการเพาะแบบเปิด ถ้าเพาะแบบปิดก็คือใส่ถุง พวกน้ำเวลามันระเหยเป็นไอมันก็จะหยดแล้วมันก็จะวนอยู่ในนั้นใช่ไหม แต่นี้เราเพาะแบบเปิด เราก็เติมน้ำเอานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือเราปลูกเมื่อกี้นั่นเองนะคะ สำหรับ one day one holiday วันหยุดของแก้ววันนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ส่วนมากก็จะใช้เวลาอยู่กับต้นไม้เนอะแล้วก็ ออกไป ห้างบ้างหากินบ้างอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าวันนี้ตอนกินเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนอะตอนที่เราไปโรบินสันน่ะ แก้วก็ไม่อยากแบบว่าถือกล้องไปพะรุงพะรังแก้วก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนอะบ๊ายบาย อย่าลืมไปดูคลิปทำผมของเราด้วยนะ